นิยายเสียงข้ามมิติมาเป็นสนมที่อยากหย่าผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ ยี่สิบสอง เมืองชางอวิน สิบห้า วันผ่านไปถึงเวลาที่ฮ่องเต้และเหล่าสนมที่ได้รับเลือกจะเดินทางไปยังเมืองชางอวินเพื่อทำพิธีบูชาฟ้าดิน ซึ่งขบวนเสด็จที่ไปก็ยิ่งใหญ่สมกับการเป็นเจ้าครองแคว้นโดยที่ฮ่องเต้อยู่ราชรถคันหนึ่ง โดยมีขันทีและนางกำนันติดตามนับร้อยหลังราชรถส่วนเหล่าสนมก็อยู่รถมาคนละคันยกเว้นเพียงอันเฟยและองค์ชายเสี่ยวหลงที่ฮ่องเต้ดึงให้มาอยู่ในราชรถเดียวกัน ในใจของอันเฟยตอนที่ฮ่องเต้ดึงให้ไปอยู่ราชรถเดียวกันก็รู้สึกทุกข์ระทมเพราะทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเธอแอบหวังถึงอิสระระหว่างเดินทางโดยจะเธอตั้งใจจะดูวิวธรรมชาติและวิวผู้คนเน้นว่าจะดูหนุ่มน้อยหน้าใสเหล่าขันทีน้อยที่ติดตามขบวนอย่างอิ่มอมอิ่มใจส่วนตอนนี้เฮ้ยอย่าให้พูด ฮ่องเต้แก่อย่าทำตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋ได้ไหม ถึงแม้เราจะโอบะบะกันหลายรอบหลายคืนแล้วก็ตาม นายต้องให้เวลาฉันส่องหนุ่มน้อยบ้าง อีกอย่างนายเอาเวลาที่เดินทางไปเตรียมรับมือกบฏก่อนไหมเหล่าเมียนายทั้งหลายนะ ถึงแม้ในใจอัญญาหรือสนมอันเฟยจะคิดแบบนั้นแต่ยามอยู่กับฮ่องเต้เธอก็พยายามเอาอกไอฮ่องเต้แก่เต็มที่ทั้งรินน้ำชาและป้อนขนมให้เพราะดูท่าแล้วฮ่องเต้แก่คงมีชีวิตอยู่ไม่นาน ฉันเอาอกเอาใจนายในตอนนี้ถึงซะว่าเป็นค่าขึ้นครูแล้วกันถึงฉันจะไม่ได้ขึ้นสักครั้งเพราะนายจับฉันกดตลอดก็ตาม ขอให้นายโชคดี อัญญานึกภาพตัวเองกำลังโบกมือลาฮ่องเต้ที่อีกไม่นานก็จะสวรรคตแล้ว ส่วนฮ่องเต้ที่ตอนนี้กำลังรับหน้าที่อุ้มเล่นและกล่อมองค์ชายน้อยอยู่นั้นได้ยินเสียงในใจสนมตัวแสบก็อดไม่ได้ที่จะเงยมองใบหน้าสวยนั้นอย่างหมั่นเคี้ยวสนมรักนึกว่ายังไงเขาก็ตายแน่แต่จะรู้ไหมเขาก็เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งในการเตรียมการนั้นก็ร่วมถึงนางและลูกด้วย เต๋อหยางรองแม่ทัพหนุ่มน้องชายของเต๋อเฟยรับหน้าที่ดูแลความปลอดภัยระหว่างเดินทางจากเมืองหลวงไปยังเมืองชางอวินซึ่งเขาทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเพราะระหว่างเดินทางไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับขบวนเสด็จทั้งสิ้นการเดินทางราบเรียบมากจนถึงเมืองชางอวิน เมืองชางอวินเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญของแคว้นเต็มไปด้วยภูมิทัศน์ที่งดงามและอุดมสมบูรณ์ตั้งอยู่ใจกลางแผ่นดินล้อมรอบด้วยภูเขาสูงใหญ่ที่ทอดตัวยาวราวกับกำแพงธรรมชาติขณะที่ทางทิศตะวันออกมีทะเลสาบกว้างใหญ่ที่สะท้อนเงาท้องฟ้าและขุนเขาเสมือนกระจกใส ส่วนทางทิศตะวันตกและใต้แม่น้ำสายหลักไหลผ่านคดเคี้ยวไปตามตัวเมืองให้ชีวิตชีวาแก่ชาวบ้านและพ่อค้าที่เดินทางเข้ามาแลกเปลี่ยนสินค้าจากทั่วทุกสารทิศ เมืองแห่งนี้ถูกยกให้เป็นสถานที่ที่มีพลังธรรมชาติไหลเวียนอย่างสมดุลตามความเชื่อของปราชญ์โบราณเมืองมีลักษณะพยัคฆ์ขาวขนาบซ้ายมังกรน้ำขนาบขวาเบื้องหน้าเป็นหงส์แดงเบื้องหลังเป็นเต่าดำซึ่งหมายถึงการปกป้องของภูเขาการไหลเวียนของน้ำและความรุ่งเรืองของอำนาจ แท่นบูชาฟ้าดินของเมืองชางวินตั้งอยู่บนยอดเขาหลานเซี่ยซึ่งเป็นจุดที่มีพลังฟ้าดินสมบูรณ์แบบที่สุดยอดเขาแห่งนี้โอบล้อมด้วยแม่น้ำที่ไหลมารวมตัวกันเบื้องล่างคล้ายกับมังกรอบอุ้มมุกเม็ดงามเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งสวรรค์ที่หล่อเลี้ยงราชวงศ์ ทุกๆปีในช่วงพิธีบูชาฟ้าดินฮ่องเต้จะเสด็จขึ้นไปยังแท่นบูชาบนยอดเขาเพื่อแสดงความเคารพต่อสวรรค์ ที่พักของเหล่าเชื้อพระวงศ์จะอยู่ที่พระราชวังฤดูร้อนที่มีเรือนต่างๆตั้งอยู่โดยเรือนตรงกลางจะเป็นที่ประทับของฮ่องเต้เพียงพระองค์เดียวในทุกปีแต่ปีนี้พิเศษคือฮ่องเต้มีรับสั่งให้อันเฟยและองค์ชายน้อยเสี่ยวหลงพักอยู่กับเขาเลยเรียกได้ว่าฮ่องเต้ไม่สนใจว่าใครจะมองว่าเขารักและหลงเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง ส่วนฮองเฮาที่รับรู้การจัดการของฮ่องเต้ก็เพียงยิ้มพยักหน้าไม่ได้ตรัสอะไรออกมาเสด็จกลับไปยังที่เรือนข้างๆที่พระนางประทับอยู่ทุกปี ส่วนเหล่าสนมอื่นๆก็พักตามเรือนต่างๆตามที่ฮองเฮาได้จัดการไว้ อีกสามวันถึงจะมีพิธีบูชาฟ้าดินขึ้นส่วนคืนนี้จะมีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับที่สวนในพระราชวังฤดูร้อน สวนในพระราชวังฤดูร้อนเมืองชางอวิน ยามค่ำคืนได้มีงานเลี้ยงต้อนรับฮ่องเต้ฮองเฮาและเหล่าสนมซึ่งกำลังดำเนินไปโดยมีอาหารเลิศรสถูกนำมาจัดเรียงบนโต๊ะยาวที่มีเหล่าขุนนางภรรยาขุนนางและเหล่าคุณหนูจากตระกูลสูงศักดิ์ที่ได้รับเกียรติให้มาร่วมในงานเลี้ยงครั้งนี้นอกจากจะเป็นงานเลี้ยงแล้วยังเป็นงานที่เหล่าบุปผาน้อยจะแสดงความสามารถเพื่อจะได้ถูกตาต้องใจเหล่าบุรุษที่คู่ควรอีกด้วย อัญญาหรือพระสนมอันเฟยที่นั่งเงียบอยู่ข้างฮ่องเต้เฉิงหลงเธอพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับบรรยากาศไม่อยากเป็นจุดเด่นเลยแต่เลี่ยงไม่ได้เพราะไม่ว่าจะเธอจะแย้งว่าไม่เหมาะสมอย่างไงฮ่องเต้ก็ยืนยันให้เธอกับเสี่ยวหลงมานั่งข้างๆแทนที่จะไปนั่งข้างหลังฮองเฮา เฮออัญญาได้แต่ถอนใจอย่างปลงกับชีวิตดีที่สมชายได้วิเคราะห์และทำแผนที่อุโมงค์ลับใต้ดินเมืองชางอวินไว้เรียบร้อยแล้วระหว่างที่กำลังคิดเรื่องอุโมงค์อยู่นั้นอยู่ดีๆก็มีเสียงจาก เอ ไอ สมชายในหัวกลับทำให้เธอสะดุ้ง เจ้านายมีข่าวไม่ค่อยดีต่อเจ้านายครับ อันยากลืนน้ำลายข่าวอะไรอีกละสมชาย คุณหนูหลินเยเว่ตระกูลหลินสายรองของหลินกุ้ยเฟยตั้งใจจะต่อกาบกลอนกับเจ้านายให้ได้ ดวงตาของอัญญาขยายกว้างทันทีเฮ้ยฉันเนี่ยนะ ใช่ครับโอกาสที่เจ้านายจะถูกท้าให้ต่อกับกลอนอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัญญาหน้าซีดเผือดนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันให้เธอไปต่อยตีกับมือสังหารหรือท้าประลองกับทหารด้วยกันยังง่ายกว่าแต่ให้แต่งกับกลอนฝันไปเถอะเธอไม่ได้เรียนมาทางนี้ เธอหันไปมองฮ่องเติ้งเฉิงที่กำลังจิบสุราอยู่ข้างๆเขานั่งตัวตรงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ใจของอัญญาแทบอยากจะลุกหนีไปจากงานเลี้ยงให้รู้แล้วรู้รอด และแล้วเสียงของกรมพิธีการก็ดังขึ้น คุณหนูหลินเยเว่แห่งตระกูลหลินมีความสามารถด้านกับกลอน นางขอทูลเกล้าถวายบทกวีแด่ฝ่าบาทและขอพระราชทานโอกาสแลกเปลี่ยนคำกวีกับพระสนมอันเฟย สิ้นเสียงอัญญาแทบสำลักน้ำชาส่วนฮ่องเติ้งเฉิงหลงหันมามองเธอด้วยรอยยิ้มบางๆราวกับกำลังรอชมเรื่องสนุก เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่พร้อมกับกลอนอะไรไม่เคยอ่านแม้แต่นิดเดียว ฉันมานั่งข้างฮ่องเต้แก่หลินกุ้ยเฟยต้องหมั่นไส้ฉันแน่เลยส่งคนมาต่อกับกลอนแบบนี้ ถามหรือยังว่าเธออยากนั่งข้างฮ่องเต้แก่ไหม สลับที่ได้นะหลินกุ้ยเฟยฮือฮืองานยากแล้วอัญญา ส่วนฮ่องเต้เฉินหลงได้ยินเสียงในใจอัญญาก็ยิ้มอย่างนึกสนุกออกมาเขาจะรอดูว่าสนมตัวร้ายของเขาจะมีวิธีเอาตัวรอดอย่างไงเพราะถึงที่สุดแล้วอันเฟยต่อกับกลอนไม่ได้จริงๆเขาก็พร้อมจะช่วยเหลืออยู่แล้ว